อ่าแล้วตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องหินห่าวสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ คุณเต้ยพูดสลุ้นเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะกลัวไปลำอื่นเหรอ
คุณลำยองอะไร
น้องหินห่าว
หนองหินห่าวนะฮะ
โอ้ยเราพูดชื่อนี้มาหลายปีแล้วตั้งแต่เพลงเขาแบบเอาผัวไปเทิร์นแล้ว เอ
อื
ค่ะใช่
อ
มมีคนพูดผิดบ้างไหม
นี่เขามีฉายาใช่ไหมเออเออมีคนเรียกชื่อ
มีคนพูดผิดบ้างไหม
ม
ผิดบ้างไหมี
เขา
ส่วนใหญ่จะไม่เรียกหนองหินห่าวใช่ไหม
จะเป็นอะไรฮะพี่
เอาให้พูดออกรายการได้ไหม <laughs> ออกอากาศได้ไหม
ก็คือ
ไม่น่า
ทำไมอ่ะ
เป็นอย่างอื่น
จะได้
แป๊ะลองพูดสิ
ยาก ลำยองหนองหินห่าวหนองหินห่าวหนองหินห่าวไปเลยอย่างนี้สั้นๆหน่อยอย่างเงี้ยหรอ
ค่ะใช่
ไม่มันเป็นอะไรที่ทำให้คนจดจำนะชื่อมัน
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ออกเสียงยากหน่อยแต่คนจะจำ
ก็ก็ก็เราตั้งใจ
ชื่อ
ตั้งใจใช่ไหมฮะ
ตั้งใจเลยใช่ไหมชื่อชื่อหมู่บ้านหรือชื่ออะไรฮะหนองหินห่าวมีไหม
ใช่ นามสกุลเลยค่ะ ไม่มีหมู่บ้านแบบนี้เลยคือนามสกุลเลยค่ะเพราะว่าหนองมันคล้องจองกับยองไง
อ๋อ อ่า
ห่าวก็แปลว่าสนุกสนานซึ่งเป็นลำยองอยู่แล้ว
อ่า ก็เป็นฉายาเลย
ก็คือคิดคิดขึ้นมาเลย
เลยฉายาในวงการ
คิดขึ้นมาเลยค่ะ
นามสกุลเนี่ยคือคิดขึ้นมาเป็น
เพลง
คิดขึ้นมาเลยค่ะ
ฉายาเราเลยใช่ไหมอ๋อ
อ๋อเพราะว่าคำมันมีความหมาย
เราก็นึกว่ามีที่มาที่ไปอ๋อบ้านอยู่ที่หนองหินห่าวอย่างงี้ไม่มีหมู่บ้านนี้เนาะ
<laughs> ไม่มีค่ะ
อ๋อ
อ่า
เป็น
ค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชม
ชื่อเฉพาะของเรา
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องรู้จักดีนะครับสำหรับชื่อลำยองหนองหินห่าวและที่สำคัญเนี่ยเพลงแต่ละเพลงนี่แบบโอ้โหเขาบอกว่าเป็นตัวแทนของแบบ
ค่ะ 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 ด่าผัว
ด่าผัว
ผู้หญิงด่าผัว
ด่า
จริงเหรอมี
เพลงอะไรบ้างเพลง
ผัวค่ะ
เพลงอะไรบ้างที่ด่าผัว
อะไรบ้างอ่าอ่าอ่า
ก็จะมีเอาเอาผัวไปเทิร์น
เอาผัวไป turn นี่คือผัวไม่ดีก็เอาไป
เออ
turn ไปอย่างงี้
ใช่ภาษาสัมผัว
เออ
คือถ้าผัวไม่ดีก็หาเอาใหม่ได้
เออ
อ่า
ผัวค่อยเดินอันอันนี้เริ่มรักผัวละ
อ่าอ่าอ่าห่วง
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็
ห่วงแล้ว
ห่วงห่วง
มี
ห่วงแล้ว
ผัวหน่อย
ป้าผัวอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ ใช่ชีวิต
ก็เราก็จะแบบว่าสไตล์ของเรานะมันเป็นกิมมิคของเพลงเราก็ต้องแบบผัวๆหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็ถูกใจ
ค่ะ
แฟนๆที่แบบอ่ะรำคาญผัวเอาผัวไป turn ดีกว่าอะไร feel อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาจริงคนชอบ
ทุกวันนี้ยังโพสต์เองนะ
พูดว่า
จริงเหรอเพิร์ดยังไง
โพสต์บางทีก็แกล้งแกล้งด่าผัวไปลอยๆ โพสต์เพลงตัวเองมา
อ๋อ ด่าจริงหรือเปล่าหรือว่าแกล้ง
<laughs> ไม่
เออ
ไม่พูดได้ไหม
ตอนนี้ผัวงงแล้วอ้ามันคอนเทนต์เพลงมันหรือว่ามันด่ากูว่าอะไรอย่างงี้
มัน อ่า อ่า
เอออะไรอย่างนี้อ่าแต่ล่าสุดกับซิงเกิลใหม่ครับพี่ลำยอง
คิดคิดไปอย่างนั้นค่ะ เป็นคนให้โจทย์เป็นคนให้โจทย์ทางบริษัทไปเองว่า
ไม่ด่าแล้ว
ว่า
หนูไม่ขอด่าผัวนะซิงเกิลเนี้ย
อ่า
เออ
หนูอยากให้เพลงเพลงเนี้ย ขอให้เป็นเพลงที่ร้องได้ทุกเพศทุกวัย
อ่า
ทุกคนสามารถเอาไปเล่นใน TikTok ได้
อ่า
และทุกคนก็สามารถเอาไปใช้งานได้ตลอดไปเลย ไม่ใช่เป็นเพลงกระแสมา
ทุกเทศกาล
อ๋
อ่าทุกเทศกาลไปเลย
เออก็เลยเป็นที่มาของ
ค่ะ
อ
เพลงเตรียมพับกบ
พับกบ ค่ะ
ทีแรกตกใจอุ๊ยจะพับกบทำไมยำไหมคะอร่อยขนาดนี้
ทีนี้มีคำถาม มันเป็นคำผวนหรือเปล่าพี่อันเนี้ยเออ
เฮ้ยหรือว่าเฮ้ย
ค่ะใช่
ไม่แต่ไม่กินนี่เลยพับกบมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบเราพับกระ
พับกระดาษ
พับกระดาษ
ดาษพับกบอะไรอย่างงี้ก็เลยอ๋อไม่ใช่คือฟังไปฟังมาอ๋อเป็นผวนคำ
กบกบ หยิบกบหยิบกบอย่างนี้
ใช่เดี๋ยว
เหมือนเหมือนเล่นตลกอ่ะ
คนยังไม่เข้าใจคนยังไม่เข้าใจอธิบายหน่อยพี่
ค่ะ ใช่ ให้ให้ฝากทุกคนเข้าไป YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าเตรียมพับกบไอ้ที่เขาพับกบกระดาษอันนั้นไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ต้องมีรูปลำยองสวยๆอยู่ตรงนั้นอันนั้นคือ
อ่า
อ่
ใช่
อ่า
าเตรียมพับ
ทำไมถึงเป็นเตรียมพับกบ
กบ
ก็เตรียมพับกบก็คือเตรียมพบกับ
เ
อ่
อ่าเตรียมพับกบอะไรอย่างเงี้ย
ออ เอาเป็น
า
ค่ะ
คำผวนคำผวน
คือเราเป็นนักร้องแล้วเราจะเป็นตลกด้วย
ใช่ <laughs> น่าจะหัวหน้าทีมเป็นตลกนะเพราะหัวหน้าทีมเป็นคนคิดชื่อเพลง
จริงเหรอ
เอาจริงเหรอ
นี้ขึ้นมา
เออเตรียม
ใช่
เอา
พับกบอ้าวไม่ใช่เตรียมพบกับอะไรเงี้ยเหรอ
เอา คำอ่ะเอาจริงๆชื่อก็สำคัญชื่อเพลงทำให้คนแบบเอ๊ะอีกแล้วอ่ะ
ค่ะ ใช
เออ
เออเตรียม่พับกบนี่เมื่อเช้าถ้าไม่มาเฉลยว่าเตรียมพบกับนี่ก็ยังไม่เก็ตนะว่าทำไมต้องเตรียมพับกบด้วยวะอะไรอย่างนี้
เอาจริง ไป get ตอนไหนรู้ไหม get ตอนแฟนรายการตอนแรกจะมาพบกับเพลงเตรียมพับกบใช่ไหมกบอะไรวะเอากบไปพับทำไมวะ
บอก แฟนรายการพิมพ์มา
ก็นึกถึงกระดาษไปพับเป็นรูปกบหรือไม่ก็กบกบตัวตัวนี่แหละแล้วทำไมต้องพับวะอะไรอย่างงี้แฟนรายการอ๋อมันหมายถึงเตรียมพบก
อ่า
เ
ับอะไรอย่างงี
เตรียมพบกับ
ออเพลง
ค่ะ
้
นี้เป็นยังไงบ้างฮะจังหวะสนุกสนานอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือสนุกเลยเตรียมโจ้เลยเพราะว่าเพลงที่เกี่ยวกับแบบว่าอวยพรเจ้าภาพอวยพรคนทั่วไป
อ่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีละ
เป็นเพลงเทศกาลเลยว่า
อืม
อ่า
อย่างนั้นเถอะ
ก็คือขอยกตัวอย่างเพลงเก่าๆเนาะก็จะมีเพลงเจ้าภาพจงเจริญ
เออ
อ่า
ขอให้รวยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
แล้วเพลงนี้ก็น่าจะเป็นเพลงที่สามหรือเปล่าประมาณเนี้ย
อ่าที่เป็นสไตล์นี
ใช่ลำยองอยากให้เพลงเนี้ยมันไม่ได้แบบดังแค่
้
แป๊บๆอยากให้ผู้คนใช้งานได้ตลอด
อ่าสามารถใช้งานได้ระยะ
เป็น
ชีวิต
ยาว
เพลงเปิด
เลยใช่
เลย
ตัวได้ด้วยอะไร feel นั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออเนื้อหาเป็นไงพูดถึงยังไงบ้างฮะ
ฮะ
ก็คือแบบขอให้ถูกหวยขอให้รวยขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
อวยพรเลย
อ่า
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋
เป็นเพลงอวยพรอะไรอย่างนี้
ในนั้นอวยพร
อแต่
เลย
ค่ะ
จังหวะสนุกมากนะเอาจริงพอจังหวะเปิดเพลงมาตอนที่
ค่ะ
เอ็ม วี อ่ะเอ๊ะจังหวะมันคุ้นๆเหมือนกันเนอะมันมีกลิ่นแบบว่าเหมือนเราตอนเราสมัยเด็กๆเลยได้ฟังทำนองแบบเนี้ย
สนุกสนานมาเลย
อ่า กลิ่นความเป็นหมอลำซิ่งก็มี
เออ อ๋
อืม
ซึ่งอาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นคนทำดนตรีให้ก็คือบอกเลยว่าอ่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาขึ้นมาคือฟังรู้เลยว่าอ๋อลำยองมานะอ๋อหญิงลีมานะอะไร
อ ฮะ อ่าอ่า อ่า
อ่าอ่า
อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่า
เพราะว่า
อาจะ
อาจารย์
อาจารย์
ชัดเจน
สวัสดิ์เขาแนวนั้น
อาจารย์จะเป็นคนที่ดูแลลำยองกับหญิงลีอยู่แล้วค่ะ
สร้างแบบว่าเอกลักษณ์ให้แต่ละ
อ่าอ่า
ใช่
คนไปเลยว่าอ๋อเนี่ยถ้าสไตล์นี้มาปุ๊บคนนี้แหละไม่ต้องฟังเสียง
ค่ะ
อืม
ฟังทำนองขึ้นมาปุ๊บภาพลอยมาในหัวคนฟังเลยอย่างนี้เอ่
ค่ะใช ค่ะ
อ
แต่เราชอบชุดนะเราเห็นแล้วแบบอุ๊ยอยากจะกัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่องเนี่ย
ตอน ตอนนี้ไม่สามารถยืนเรียบร้อยได้
น่องน่องกบอ่ะ
ทำไมฮะ
เพราะชุดมันมาแบบ
มันคือชุดเป็นกบนะฮะ
ไปเกะกะขากบอ่ะ
เออเป็นกบเอ
เป็นขากบอัน
ทั้งขากบมี
อ
นี้
มีตากบด้วยนะ
เรามีตากบ
มีตาด้วยเฮ้ยเอาเพิ่งเอาจริงเพิ่งสังเกตนะ
ใช่ไหมเธอเพิ่งสังเกตเหรอ
เพิ่งสังเกตเออเพิ่งสังเกต
ไม่เราก็ขา ขาอีกอันหนึ่งที่มันใหญ่ๆอ่ะที่เราชอบกินก่อนอันใดอ่ะไม่ใช่มันใหญ่กว่านี้อีกอันหนึ่งมันจะเป็นขาแบบ
ก็นี่ไงขาน่องไง
ขาต้นขาโอ้งมันขาต้น
เออขาต้นอ่ะ
แล้วนี่ไม่ใช่เหรอน่อง
เออ
มี
ไม่ใช่มันใหญ่กว่านี้อีกอันนึง
อันใหญ่อันกันนี้ นี่นี่ตรงนี้ <laughs> นี่
คนจะได้รู้เลยว่าชอบกินกบขนาดไหน
อุ้ยเท่าไหร่ล่ะ
กบทอดกระเทียมยำกบเนี่ยคือสายโปรดเลย
มีน้ำลายไหลของจริงเลย
หิวหิวหิว
แกงแคกบอะไรเงี้ยชอบมาก
อ๋อแล้วทำไมต้องเป็นกบด้วยเออ
อ่า ก็
ก็แค่ผวนคำเลยแหละ
อ่า
หรือ
จุดเริ่ม
ใช่
ว่ามีเหตุมีผลไหมฮะ
ต้นนะ
อ่าคืออันนี้อันนี้จะบอกว่าเป็นพี่โบ๊ทเลย
อาจารย์สวัสดิ์บอกไหมฮะ
อ่า
พี่โบ๊ทเป็นคนคิดชื่อนี้ไปนั่งคุยอยู่ที่บ้านอาจารย์สวัสดิ์พี่โบ๊ทก็คือหัวหน้าทีมที่
พี่โบ๊ท อ่า
ทำเพลงให้ลำยองดูแลลำยองอยู่ตอนนี้
อ่า
ก็คือแบบไปนั่งคุยกันแบบเรื่องเพลงอะไรเราบอกว่าเตรียมพับกบอ่าอาจารย์สวัสดิ์ก็เลยบอกเอองั้นบอกให้ อาจารย์บอยเขมราชแต่งมาเลยอาจารย์บอยเขมราชก็ดูแลเพลงของพวกเราอยู่แล้ว
เออเออเออ
อ่า
อ่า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 
อย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่งมาก็เป็นเตรียมพับกบเตรียมพบกับอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ
ประมาณนี้ค่ะก็ก็ก็คือไม่ไม่ได้คิดอะไรมากมายคือคิดตอนนั้นทำตอนนั้นเลย
ก็เลยมาเกี่ยวเนื่องก็กบมาเลยอย่างนี้
ก็กบเลยคือ
เออเออเออ
แล้วแล้วเรื่องนี้ก็คิดว่าชุดมันจะเป็นยังไงตอนแรก
กบมาจริง
เขียวมาเลยค่ะ
อ๋อก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นกบอย่างนี้นะแต่มันมีในเนื้อเพลงมีคำว่า
ๆอ่าอ่าอ่า
อบอบอยู่
อ๋อ มาด้วยมันก็ต้องมาแล้วล่ะ
ก็ต้องกบแล้วแหละก็ต้อง
เอาเสียงเข้า
ใช่
กบมาแล้วแหละ
มาขนาดนี้ก็ต้องมาแล้วล่ะ
ใช่ก็เลย
ส่วนตัวยังไงฮะความสัมพันธ์กับกบนี่กลัวหรือไม่กลัวฮะ
โอ้กินค่ะ ไม่กลัว กินบริโภคทุกวันค่ะ
กินค่ะอร่อยค่ะ
เออเอาจริงๆบางคนอันนี้ก็ชอบแต่ชอบแบบผัดเผ็ดอะไรอย่าง
ค่ะ
อ๋
นี้เออ
กินทุกเมนูที่เป็นกบค่ะ
อ ใช่ใช่
เออนะฮะอ่ะแน่นอนวันนี้
อ่ะเชื่อว่าแฟนๆอยากจะเตรียมพับกบกันแน่นอนแล้วนะฮะ
บอกไว้เลยว่าวอร์มขาวอร์มแขนไว้ให้ดีวันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนนะฮะเมื่อกี้ดู เอ็ม วี ไปแล้วเดี๋ยวมาดูของจริงกันเลยเพราะวันนี้ยก dance มาด้วย dance ก็แปลงร่างมาเป็นกบเขียวกันหมดเลย
แดนก็เป็นกบค่ะ
โอ
เออ้
นะฮะถ้า
อ่า
อ่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราให้พี่ลำยองเขาเตรียมตัวกันสักครู่ฮะ
แล้วเราไปเตรียมพับกบเฮ้ยแก้สิ
เตรียมพบกับ
เอออ่ะ
เตรียมพับกบ เตรียมพับกบ เตรียมพับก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 บ เตรียมพับกบ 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 เตรียมพับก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 บ เตรียมพับกบ เตรียมพับกบ เตรียมพับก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 บ เตรียมพับกบ พบกับ ความโชคดี นับจากวันนี้ขอให้มีแต่ความร่ำรวย ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาอย่าได้เจ็บได้ป่วย ให้หล่อให้สวย ถูกหวยทุกงวดเลยค่ะ เตรียม พับกบ พบกับ ความสมหวัง อยากได้ยังให้สมดังท่านปรารถนา ใส่ซองมาหน่อยก็เต้นเต็มร้อยบ่มีปัญหา ตามคอนเซปต์ที่ว่าบุญบ้านเฮามันสิต้องยิ่งใหญ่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  เตรียมพับกบ เตรียมพับกบ เตรียมพับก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 บ เตรียมพับกบ เตรียมพับกบ เตรียมพับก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 บ เตรียมพับกบ พบกับ ความบันเทิงดนดนเฮิงเฮิงจังได้เบิงดนตรีวงดัง ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาจ้า เชิญทุกท่านรับฟัง หมอลำหาวยาวเพลงดังเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อละเด้อเด้อใช่เด้อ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  ให้ได้บุญหลายๆผู้ใดมามือนี้ให้ได้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองหวังให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้น้องเงินแสน ให้มีแฟนก็ให้ฮักกันจนมือตายท่านผู้ใดพอท่านมีหน้าเวทีก็ยังโสดเฮ็ดอดโอดเอ็ดเป็ดเฮ็ดเอ็ดเป็ดอดโอดฟักไผโสดขอเสียงหน่อย เตรียมพับกบ เตรียมพับกบ เตรียมพับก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 บ เตรียมพับกบ เตรียมพับกบ เตรียมพับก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 บ เตรียมพับกบ พบกับ ความบันเทิงดนดนเฮิงเฮิงจังได้เบิงดนตรีวงดัง ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาจ้า เชิญทุกท่านรับฟัง หมอลำหาวยาวเพลงดังเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อละเด้อเด้อใช่เด้อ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 
ว้าวมันมากโอ้ขอบคุณแดนด้วยนะฮะ
ว เห็นไหมบอกแล้วชุดแดนเซอร์ก็กบค่ะลายกบมาเลยนะฮะ
เออ เขายกขบวนเขียวกันมาเลย
ค่ะ
เออนะฮะไม่เหนื่อยเลยนะ
เพลงน่ารัก
ไม่เหนื่อยค่ะ
เอาเขาไม่นะ
<laughs> พี่แอมจะถือไมค์ให้ฮะ
ต้องบอกว่าเพลงน่ารักเพลงอย่างที่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
บอกไปสามารถเป็นเพลงแบบเปิดตัวอะไร
ใช
ใช่
อย่างนี้ได้เลยนะ
่
ค่ะ
ฮะ
คือเรียกว่าแบบทั้งทำนองก็คือคุ้นคุ้นกับแบบคนที่แบบชอบสไตล์แบบว่าลูกทุ่งสไตล์ที่แดนซ์อย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ มีมีจังหวะสามช่าดิสโก้
ใช่ครบ
อ่า
หมอลำซิ่งเข้ามา
หมด เออเออ
ครบ
ด้วย
ใช่ใช่
ค่ะมีจังหวะมีเหมือนมีแหล่ด้วยนะเมื่อกี้
อื
ใช่ไหมเหมือนแบบช่วงแบบ
ค่ะค่ะ
ม
เปลี่ยนท่อนอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเลย
ค่ะ
เตรียมพับกบ
สวิตช์ไปเลยหลายอารมณ์เลยอ่ะ
ค่ะ
เตรียมพับกับอะไรน่าร
เออักระแสตอบรับ
ก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะพี่ลำยอง
โอเคค่ะโอเคดีมากเวลาไปช่วงนี้ไปงานบุญกฐิน
อ่า
ก็มีคนขอมา
เออ
อืม
แล้วเวลาลำยองร้องคนก็เต้น
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะว่าด้วยความที่จังหวะดนตรีมันมาแล้ว
อ่า
ใช่ใช่
คนคนบางทีเพลงมันเพิ่งปล่อย
อ่าอ่า
คนก็อาจจะยังไม่รู้จักอ่า
เนื้ออาจจะยังแบบว่ายังจำไม่ได้คนฟังจำเนื้อไม่ได้อยู่แต่ว่าจังหวะมาปุ๊บโอ้
ค่ะ
ก็คือโยก
โหได้เลย
มา
ตามได้อยู่
ท่า
ค่ะใช
แล้ว
โอ้โห่
ค่ะ
กระจุยกระจาย
ใช้เป็นเพลงเปิดเลยป่ะ
เอาเอานี้เล่นช่วงกลางๆยังไงก็ต้องเปิด
กลาง
กลางๆอ๋อ
เปิดด้วยเอาผัวไปเทิร์นก่อน
ๆเอ
อ่
อ่า
อ
าเอาผมไปเทิร์นก่อนเลย
เรียกว่าเป็นการเปิดตัวให้ทุกคนแบบอ้า
ลำยองนะอะไร
อ่ะ
เออ
ลำยองมานะอะไรให้คนรู้ว่าคนจะรู้จักลำยองเอาผัวไปเทิร์นเนี่ยค่ะ
อืม
ผัวไปเทิร์นนะฮะก็จากเพลงเอาผัวไปเทิร์นกี่ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ สิบปี
อ่าก็มีหลายคนเลิกไปหลายคู่แล้วเหมือนกัน
turn แล้ว turn อีก
<laughs> เออ
เอาได้ใหม่แล้วเอาไป turn อีกแล้วอะไรอย่างงี้
เอออะไรอย่างงี้แซว่เล่นแซวเล่นนะฮะ
ใช ค่ะ อยากอยากเป็นเหมือนเพลงจังเลย
<laughs> อันนี้ไม่น่าได้แล้วนะ
<laughs> ไม่ไม่น่าได้ค่ะไม่ได้
อ่ะแต่เป็นยังไงฮะงานเยอะไหมช่วงนี้
เออ
ช่วงนี้เยอะค่ะ
เออช่วงแบบปลายปีด้วย
เริ่มกลับมาปลายปี
ช่วงนี้คือบุญกฐินบอกเลยว่าเยอะอยู่แล้ว
อืม
เออเออ
แล้วก็ ช่วงลอยกระทงกำลังมานะเวลาเขาจัดงานลอยกระทงเขาไม่ได้จัดวันเดียวไงเขาจัดเป็นสิบ
อืม อ่าอ่า
อ่
อ๋
วัน
ากระทง
แล้วก็หลายจังหวัด
อ
เสร็จแล้วก็งานกาชาดแต่ละ
ใช
โอก
จังหวั
่
ชาติมา
ดอีก
ค่ะ
ต่ออีก
อะไรอย่างงี้
ค่ะงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกทีนะ
โอ้ อ่ายิง
ยาวๆ
ค่ะ
ยาวเ
ยาว
ใช่ค่ะจนถึงปีหน้าค่ะ
ลย ติดต่อช่องทางไหนได้ดีฮะ
ก็ติดต่อลำยองหนองหาวก็คือเบอร์โทรติดต่องานนะคะก็ที่หน้าปก Facebook กับแฟนเพจได้เลยนะคะแฟนเพจนกลำยอง
เออ
N O K L A M Y O N G ค่ะ TikTok YouTube
มาหมด
Facebook ไอ จี ลำยองหนองหินห่าวค่ะ
อ
อ่า
ค่ะ
่า
แล้วเพลงฮะไปติดตามกันได้ยังไงบ้าง
ติดตามช่องทางไหนฮะ
ส่วนเพลง
สำหรับเพลงนี้
ส่วนเพลงเตรียมพับกบและเพลงอื่นๆนะคะมากมายหลายเพลงของลำยองก็ไปติดตามได้ที่ช่อง Grammy Gold Official ค่ะเข้าไป YouTube พิมพ์เลยค่ะอยากฟังเพลงไหนพิมพ์ชื่อขึ้นมาเลย
อืม
ค่ะ
อืมนะฮะไปสนุกม่วนกันคักคักอย่างแน่นอนนะฮะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ลำยองด้วยนะฮ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ